ต๊อด ปิติทายาทสิงห์ประกาศขอรับผิดชอบตัวเองไม่เกี่ยวตระกูลภิรมย์ภักดีหลังโวยเดือดสงสารบุคลากรด่านหน้าจากกรณีที่ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีสามีนางเอกอมตะอย่างนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลภิรมย์ภักดีผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาล โดยต๊อด ปิติได้โพสต์ระบุข้อความว่าผมว่าจะไม่ลงแล้วนะแต่สงสารคนไทยสบคพูดโคตรชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลงแล้วทำไมถึงเลื่อนทำไมถึงฉีดไม่ได้ตามเป้าวัคซีนหายไปไหนรักกันมากๆหน่อยสิเตือนไว้ก่อนด่ามาจะด่ากลับหมดความอดทนแล้วเหมือนกันไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผมผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้นอีกทั้งต๊อด ปิติทายาทสิงห์ประกาศขอรับผิดชอบตัวเองไม่เกี่ยวกับตระกูลภิรมย์ภักดีหลังโวยเดือดสงสารบุคลากรด่านหน้าโดยเขานั้นยังได้โพสต์อีกครั้งว่าผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับทุกอย่างที่ผมเขียนหรือพูดไปผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนอื่นในครอบครัว